เกมที่ต้องใช้ความสามัคคีกันเชิญค่ะ ไปสิคะ
กดสิคะ รู้สึกร้อนอยากลงไปไล่ว่ายน้ำ
อ้าว อุ้ย ระหว่างนี้เขาก็จะสู้ลมเร็ว
เอ้ ย game over
ด่านที่เท่าไหร่นะ 18 ป่ะ
ประมาณนั้น
ไปเหมือนรู้นะ จริงๆอ้าว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่
เอ้ย เอ้ ยเดี๋ยวนะเขาอะต้องขึ้นไปใช่ไหม
ง ใช่ แต่เขาว่าต้องไปเปิดสวิตช์ให้ไหม เปิดแท่นให้ไหมปึ๊บโอเค เพื่อมาเปิดสวิตช์นะคะ
เอ้
เฮ้
ย
ย ลงไปเฮ้ย
เอ้ ย
แล้วไหมก็ต้องกลับไปอีกรอบ
ว่าไงนะ
1 2 3 เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เอ้
ไปทางไหนนะ
ยอู้
ทางใครทางไอ้เออ ใช่ใช่ถูกแล้วทางนี้แหละ ไหมต้องไปเปิดปุ่มสีน้ำเงินให้เขาอ่ะ ไม่ต้องเปิด <laughs> ไม่ต้องเปิดให้เขาแล้วลงมาจริงๆ คือต้องเปิดปุ่มสีน้ำเงินเพื่อให้เขาขึ้นไปเปล่าวะ
โอ้
เจ้ยเดี๋ยว
ย
จบแบบงงๆว่ะ
เราไม่เน้นเพชร
เราไม่เน้นเพชรเราเน้นผ่าน อ่ะขึ้นไปเลยครับหมายต้องไปเปิดปุ่มข้างหลังให้เขาปะเออใช่เปิดให้เขาอ้าว
ใช่ มาทำไมเนี่ยโอ้
เออมาทำไมปึ๊บแล้วเขาก็ลงไปข้างล่าง ใช่ใช่ลงไปเปิดปุ่มสีม่วงให้ไหม ไหมก็ต้องกระเดิบลงมาใช่ แล้วก็อย่างนี้ใช่ <laughs> เขาต้องกลับไปเปิดสีม่วง
เดี๋ยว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  เออ
<laughs> ถึงกับสตัน เอาหินลงไปก่อน ข้างล่างเพื่อให้ไปกดปุ่มสีเขียว เสร็จแล้วไหมก็ต้องไปเก็บเพชรด้านบนโอเคเสร็จแล้วไหมก็ลงมา แล้วก็ทางใครทางมัน
เอ้ย
<laughs> เกือบ
มิน
แล้วอะไรเหรอ
ขึ้น
แล้วสีเขียววะ แล้วสีแดงไหมต้องไปกดปุ่มสีแดง กดปุ่มสีแดงก่อน เออวะแล้วจะลงยังไง คราวนี้ไหมอย่าลงฝั่งนั้น ลงอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อย อ้าว สีเขียวเขาอะตึ๊บอะตึบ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 
เร็วๆดิ เร็
<laughs>
วๆ มินก็ขึ้นมาก่อน
เขาต้องขึ้นมาก่อนเนาะปึ๊บแล้วก็ลงมาโอเคเรียบ ตกใจ
<laughs>
เย้เพชรเม็ดบนสุดนะคะทุกคนไปไหนต่อ
เย้ ไปคนละทาง ไม่รู้ไป
เขาเปิดสีน้ำเงินก่อน <laughs> เปิดให้ตัวเอง เปิดอ๋อต้องมาเปิดสีเขียวหมายเขาว่าหมายต้องมาฝั่งเขา
เขาต้องไปเปิดสีเขียว
ใช่เพื่อเปิดพัดลมโอเคเขาก็ขึ้นไปอ่ะ
เดี๋ยวนะสีขาวคือ
เออสีขาวคืออะไรอ่ะ
สีขาวเปิดไปแล้วหรือเปล่า
เปิดไปแล้วนะเราต้องเปิดสีเขียวกลับไปเปิดสีเขียวใหม่อีกรอบอ้าวสีเขียวไม่เปิดว่ะอ๋อสีเขียวมันคือลูกบอลอะไร โอเค คราวนี้ อ้าวลงมา
แล้วก็ไปเลย
ปึ๊บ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 อันนี้ต้องวางแผน
ไม่ต้องวางอ้า
ลงสีแดงก่อน อันริมนี้ ใช่ใช่อันนั้นแหละ
เพราะว่า
เสร็จแล้วเขาจะลงสีน้ำเงิน เสร็จแล้วก็อันนั้นเลยสีเขียว
มี มิน เขาว่าไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวไหมลง
ตรงเนี้ย ลง
โอเค
ไปแล้วไปแล้วไป
yes ว้าว เกลียดไอ้จังเลยที่มีสลิงห้อยโหนเนี่ย เขาต้องไปปิดให้ใหม่เนาะ แล้วใหม่
ใช่
อ๋อ มาเปิดสีแดงให้เขา อันเนี้ยเราต้องสามัคคีรวมพังกันแล้ว
พลัง
นี่ อ่ะ ขึ้นไป
เอ้ย
ใช่ เขาต้องไปปิดให้ไหมก่อนเอ้ย <gasps> โอ
เอ้ ย เกือย
้ ย โอเค เรียบร้อย โอ้ ฮะ แล้วก็ปลื้บแล้วก็ลงไปปลื้บเปิดสีขาวให้ไหม
เออแล้วก็สี
สีม่วงโอ้โว้วกลับไปใหม่
ม่วง
วูบวูบลงได้นะ อ่ะมาเปิดสีขาวให้เขาก่อน
ลงได้
ปึ๊บโอเค
เอ้ย
เรียบร้อยเอ้ยไม่ต้องกลัวมันไปได้อยู่แล้ว อ้าว อ้าว
เขาติดอยู่บนอากาศ
เดี๋ยว นั่นแหละ แล้วก็มาทางขวา โอเค อ้าวต้องไปเก็บเพชรด้วยนี่หว่า หมายต้องลงมาเก็บเพชร นาทีอันยิ่งใหญ่ ชึบ ชึบ ดรุบ
มินต้องขึ้นไปฝั่งต้อง
ขึ้นฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ขึ้นไปฝั่งเดิม
โอเค มันขึ้นได้ โอเค ปิดเลย โอเค แล้วก็เปิด
เดี๋ยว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 
เอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
thank you
โอเค แล้วก็ไปเลยจ้า ปึ๊บ ปึ๊บแจม
เย
แจ่แดม แจม ว้าว
จากที่ดูเขาต้องขึ้นไปก่อน เออ thank you
หลบไปดี มาเปิดสีน้ำเงินค้างไว้ไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยว
ปึ๊บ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 
เย่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
<laughs>
มันจะผ่านไหมโอเค
มีต้องมา
ลงมาสิ ไหมลงมาก่อน ใช่ เดี๋ยวเขาไปเปิดให้ตรงนี้ ไหมก็ขึ้นไปกระโดด เอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บผ่านเรียบร้อย
เย่
มาแล้ว ด่านอะไรวะเนี่ย ไปโดยที่ไม่สนใจโลกเลยครับผม
เอามาปิดลม
ไปเลยครับปึ๊บปึ๊บ
ไปก่อนได้เปรียบไปก่อนได้เปรียบไป
อ้าวนี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขามาเปิดสวิตช์ให้ หมายต้องขึ้นไปข้างบน ต้องขึ้นไปข้างบนไหม แล้วก็ไป เฮ้ย หนึ่งสอง
เออ
สามเอ้ย
เออเออ
เอ้ย หู หู หู
ร้องเหมือนลิง
ว้าว
โอ้ ไปคนละทาง
คนละทางใช่
ยาวๆเลย
ขึ้นโอ้ยเพชรไม่ได้ ปึ๊บ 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 น่าจะเป็นแบบว่าด่านเบาสมองให้เราพักสมองนะคะ ว้าว
เขาจะต้องไปกดปุ่มสีน้ำเงิน
ใช่ แต่เขาต้องเปิดสวิตช์ให้ไหมก่อนสีขาว
อ๋อนี่ไงเขาจะต้องเอาหินไปทับปึ้งแล้วก็
มีได้ผู้สาวว่าปึ้ง
เออ โอ้
Yes 50 วินะคะ จุกๆเลยนิดเดียว 32 มี 32 ด่านมั้งไอ้ ประสบการณ์สอนให้เรียนรู้นะคะทุกคน
เดี๋ยว เจอ
ไปทางไหนต่อวะปึ๊บ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6มาปิดลมให้หน่อยมาปิดลมให้หน่อยปิดเองก็ได้ <laughs> ปิดเองก็ได้โอเค
โอ้ย
yes เรียบร้อยค่ะ35 วินาทีเขาอยู่ไหนอ๋อเขาไม่มองสีแดงโอ้โหอ๋อเขาต้องลงไปเก็บเพชรสีขาวข้างล่างเดี๋ยวนะค่อยๆกระดืบไป <gasps> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ใช่เขาต้องขึ้นไปข้างบนอีกรอบเขาต้องไป
ไปเอาหิน
หินต้องเอา
มีต้องเอาหินก่อน
ใช่เอาหินก่อนโอเคแล้วหินไปลงอันไหนอ๋อมันจะมาลงสีขาวโอเคได้ เอ้
เฮ้ย
ยปึ๊บเขาต้องดันเนาะ
ดันดันมาใช่
หมายต้องดันหินเพื่อมาเปิดสีม่วงให้เขาเอ้ยมันไม่
วะ
อ้าวอ่ะขึ้นได้โอเค <gasps> อุ้ยป้าแค่39วิเองมา3ด่านสุดท้ายด่านที่30ค่ะทุกคนอะไรนะ
เฮ้ย มีต้องไปกดสีขาว
What happened ใช่เขาต้องกดสีขาว ไปใกล้แล้วก็เดี๋ยวเขาไปเปิดสีแดงให้มันดันหินไม่ได้ไหม
ไปแล้ว
แป๊บนึงถ่วงไว้ก่อนถ่วงไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปแล้วใหม่ก็มาฝั่งซ้ายโอเคแล้วเขาก็จะไปเปิดเองดันได้ไหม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  เฮ
โอ้
้
ย
ยจบ บอกเลยว่าโคตรจะปวดข้อมือนะคะมาเปิดให้ ปึ๊บวนตรึบ ขำอะไรทำอะไร
เอาเพชรอ่ะ
โอ้ยเพิ่งเห็นนะว่าประตูอยู่ข้างล่างไม่ได้มองประตูเลยมาเปิดประตูให้เขาก่อน
โอ้โห
<laughs> มาเปิดประตูให้เขาก่อนโอเคอ่ะเข้ามาโอเค
เย้
yes ด่านหลังๆไม่ค่อยยากอันนี้คือเล่นตามด่านนะคะ1 2 3อะไรแบบนี้เนาะนี่ด่านสุดท้ายนะคะด่านที่32มา
เขาต้องไปก่อน
ใช่ไหมต้องไปก่อน
เดี๋ยวเพิ่ง
ทันดันมาไว้ตรงกลางเหรอให้เขา
อ๋อให้มินข้าม
โอเคแล้วปุ่มสีม่วงใหม่จะขึ้นไปยังไง <laughs> ลองดูลองมาค่ะเสลี่ยงพร้อมแล้วค่ะอย่าดิเดี๋ยว อ่ะแล้วใหม่ก็เอามาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นมาได้หินต้องดันหินใช่ดันหินไปที่ปุ่มสีม่วงปาบปาบปาบ
ไม่มีเห็นให้เก็บเลย
ดีแล้วมีสีขาวด้านบน อุ้ยโอเคเขารออยู่ที่ประตูจบค่ะ เย้ ตบมือตบมือค่ะสามัคคีคืออะไรคะ
พัง
นี่นะคะทุกคนสามารถเข้าไปเล่นได้นะคะบอกเลยว่าเป็นเกมที่ต้องใช้ทั้งไหวพริบความสามัคคีนะคะ
ก็ข้อมือ
ข้อมือเหรอข้อมือมันเก่งนะตอนกระโดดอะ
เออ แล้วก็ต้องวางแผนดีๆด้วย
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเกม Fire Boy and Water Girl นะคะทุกคน
บ๊ายบาย
ฮะบ๊ายบาย
เออ
<laughs> บ๊ายบายก็บ๊ายบาย